สวัสดีครับ ก็อย่างที่รู้กันนะ หรือบางคนยังไม่รู้ก็ฟาโรห์กำลังจะกลับมานะครับ อาจจะมีชุดมัมมี่กลับมาด้วยนี่ชุดนี้เลย มัมมี่เหลืองกับขาวนะครับ จะมาพร้อมกับชุดอัปเกรดฟาโรห์ เพื่อใครอยากได้ชุดมัมมี่ก็เตรียมเงินรอเลยนะครับ เพราะน่าจะมาพร้อมกับชุดอัปเกรดฟาโรห์นะ ชุดนี้ ชุดนี้นะครับ นี่ แต่เห็นเหมือนเห็น แต่เหมือนเห็นผ่านๆมาว่าจะมีอัปเกรดถึงเลเวลเจ็ดนะ ไม่รู้จะเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะ แต่ชุดมัมมี่ใครอยากได้ก็เตรียมเงินรอเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟาโรห์กันนะว่าจะเป็นยังไง
ครอบครัวของเราปกครองดินแดนแห่งนี้มาหลายชั่วอายุคน พร้อมกับปกป้องมรดกแห่งทะเลทราย การมาถึงของภัยพิบัติครั้งใหญ่ได้คุกคามความสงบและความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรของเรา
นี่ครับ ฟาโรห์ชุด
ผมพยายามรวบรวมพลังเพื่อประชาชนของเราอย่างสุดความสามารถ
เหมือนเดิมแล้วนะชุดเหมือนในเกมเลยนะ
จนกระทั่งผมเห็นแสงไฟในคืนนั้น ผมคิดว่านี่คือโอกาสของเรา
แน่นอนว่านี่คือโอกาสของฉัน และฉันจะคว้ามันมาให้ได้ ฟาโรห์ของเราหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งข้อความไว้แค่ว่า เราจะกลับมาพร้อมความหวัง ทั้งอาณาจักรต้องพบกับความสิ้นหวัง ความหวัง ความหวังจะสำเร็จได้ด้วยมือของเราเท่านั้น ฉันเอง ฉันจะพาประชาชนของเราออกจากหายนะครั้งนี้ และฟื้นฟูความมั่งคั่งของอาณาจักรกลับมาให้ได้ ฉันคือผู้ปกครองอาณาจักรนี้โดยชอบธรรม
มีฟาโรห์หญิงด้วยเหรอ เพิ่มมา
ฟาโรห์ที่ดีที่สุดคือฟาโรห์ที่ล่วงลับไปแล้ว เขาควรจะได้รับความเคารพ
ตะกี้เป็นชุดผู้หญิงนะฟาโรห์
จากในศาลเจ้าอย่างเงียบสงบ กลับมา ฮะ ฉันจะไม่นั่งอยู่เฉยๆอีกต่อไป ไม่มีทาง ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งของที่เป็นของฉันไป ฉันจะใช้พลังทั้งหมดที่มี หยุดเขาให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
อันนี้แมว แมว นี่ครับชุดฟาโรห์อันนี้เหมือนเป็นชุดผู้หญิงนะในกระดานอะเมื่อกี้อะ อันนี้เป็น collab กับ Ancient Secret นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะไม่รู้จะมาเมื่อไหร่แต่น่าจะไม่นานนี้นะ ส่วนกิจกรรมในเกม นี่ สะสม teddy bear นะครับ รับชุดกบ น่าจะแจกชุดหมีนะสะสม teddy bear แต่ไปแจกชุดกบนี่ สิบสามครั้งจะได้อันนี้ถาวรนะได้หัวแล้วก็สิบเจ็ดครั้งสิบเจ็ดตัวได้ชุดเป็นชุดนี้นะ ก็อันนี้ผมได้มาสิบครั้งแล้ว เนี่ยทำกิจกรรมตามนี้เลยนะ สำเร็จโหมดคลาสสิกวันละสองแมตช์แล้วก็ สี่แมตช์แล้วก็สร้าง damage สองพัน แต้มในโหมดคลาสสิก อันนี้เป็นสัปดาห์นะ ห้าพัน แต้มแล้วก็ติด top ห้ารวมสามครั้งในโหมดคลาสสิกเนี่ยแล้วก็จะได้รับหมีรับอันนี้มา เป็นฝ้ายมาผลิตหมีนะครับ ใช้หกชิ้นผลิตหมีได้หนึ่งตัวนี่อันนี้เป็นสะสมคอลเลกชันนะ แล้วก็ มีอันนี้มาใหม่เพิ่งมาวันนี้เลย อันนี้ วันละครั้งนะอันนี้ไขปริศนาปกป้องเกียรติยศ นี่นะครับเป็นต่ออันนี้ก็ น่าจะเป็น spoil ของฟาโรห์ แล้วก็ อันนี้ อันนี้เป็นกิจกรรม login เฉยๆนะ มีกรอบรูปนะครับกรอบรูปเนื้อย่างอันนี้ ถาวรนะ login ครบเจ็ดวันนะ อันนี้ ใครไม่ได้เล่นก็อย่าลืม login นะครับ ส่วนอันนี้อันนี้เป็นสำเร็จเป็นเล่นพร้อมเพื่อนจะได้ ตอนนี้มีกิจกรรมรายวันเยอะมากนะครับ แล้วก็ปลุกปุยปลุกปุยอันนี้ ค่าผู้เล่นสาม อันนี้จะได้ไก่มาแจกเพื่อนนะ สามคนแล้วก็หกคนเป็นเฮินจี สองร้อยแล้วก็ไก่ย่างไก่อบสองตัว เก้าคนเป็นไก่อบสองตัวนี่ ในกล่องนี้น่าลุ้นนะครับ อันนี้ผมเปิดมาได้แหวนอยู่นะ ได้แหวนสองอันอันนี้จะเป็นลุ้นไก่นะไก่ฟรีมาส่งให้เพื่อนนะ ค่าสามสิบก็ได้ กล่อง supply สองกล่องแล้วก็ได้ลุ้นกล่องนี้อีกสองกล่อง ก็เดี๋ยวเราก็รอดูกันนะครับว่าชุดฟาโรห์จะมาในรูปแบบไหน แล้วก็กิจกรรมฟาโรห์จะเหมือนเดิมไหมนะครับน่าจะมา patch หน้านะครับซีซั่นหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ